คลิปนี้นะครับ เราก็มา test เครื่องปาดบ่าวาล์วนะครับ ตัวนี้นี่จะไปส่งมุกดาหารนะ อันดับแรกเราก็ตั้งระดับน้ำก่อนนะครับคร่าวๆพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องเขาจะหาศูนย์ของเขาเองนะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งมีดนะครับ ตั้งมีดด้วยไมโครเลย ตั้งมีดด้วยไมโคร ตัวนี้ตีบูทไอดีใหม่นะครับ แต่บ่าใช้บ่าเก่านะ เราตั้งด้วยไมโครเนี่ย เวลาเราปาดนะครับ ตำแหน่งหน้า 45 เนี่ย สมมุติมันอยู่ตรงไหนของส่วนที่วาล์วที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เราจำเอาไว้นะ แล้วเราก็มาเซตกับไมโครเรานะครับ เวลาเราปาดเนี่ย มันจะไม่ต่ำไปกว่าเดิมเลยนะครับ มันก็จะอยู่เท่าเดิม ทุกอย่างอยู่เท่าเดิมหมด อันนี้หาศูนย์นะครับ เครื่องนี้หาศูนย์ด้วยลมนะครับ เร็วมาก อันนี้หาศูนย์เสร็จแล้วนะครับ เราเปิดมอเตอร์นะครับ มีดปาดลงได้เลยนะครับ เพราะเราตั้งมีดมาแล้วนะครับ อันนี้เราตีบูทมามันไม่ตรงกับตำแหน่งบ่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูทางไอเสียดูนะ ไอเสียไม่ได้ตีบูทนะครับ แต่ก็ปาดบ่าเหมือนกัน อันนี้ปาดเสร็จแล้วนะครับ เก็บงานนะครับ หมุนช้าๆเก็บงานนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ว่ามันอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เงาเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองเคาะดูก่อนนะ ฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวจะเช็คด้วยสีนะครับ เช็คด้วยสีว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ดูว่าความแม่นยำเนี่ยแม่นขนาดไหนนะ มันจะอยู่กลางๆค่อนขึ้นด้านบนนะครับ วาล์วที่ดีนะ เหมือนเดิมๆนะครับ อิงของเดิมไว้ตลอดเลยนะครับ เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ จะซ่อมจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ สีโดนทั่วบ่านะครับ ก็คือตรงนะ แล้วก็ดูที่วาล์วนี่นะครับ จะอยู่ตรงนี้เห็นไหม จะอยู่ค่อนบนนิดนึงนะครับ อันนี้คือเสร็จไอดีละ พอไอดีไอเสียปุ๊บเราก็หมุนทางนี้เลยครับ ใช้ง่ายมากนะครับ ฝาหนึ่งประมาณถ้าคล่องๆเนี่ยนะครับ ประมาณ2 นาทีกว่าๆก็เสร็จแล้ว นะครับ การปรับการตั้งต่างๆเนี่ยง่ายๆนะครับ ง่ายมาก เนี่ยล็อกเสร็จแล้วนะครับ สลับกลับมาแล้วเราก็เอามีดมาตั้งไมโครใหม่ นี่ ใช้มีดอันเดียวแกนอันเดียวกันนะครับ แต่ต้องเช็คก่อนนะนี่ผมเช็คแล้วนะ ว่าใช้แกนตัวนี้นะครับ แกนมีให้หลายเบอร์นะครับ อันนี้ผมดูผมอาจจะไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมชำนาญมากนะครับ เป็นคนผลิตเองด้วยนะครับ ผลิตเครื่องเองแล้วก็ ใช้ทุกวันนะครับ มันก็จะคล่องหน่อย นะ ปึ๊บเปิดลมนี่นะครับ หัวก็จะโยกเยกนิดหน่อย ถ้าเราหาระดับน้ำได้ตรงก็หาศูนย์ได้เร็วประหยัดลมมากครับ หาศูนย์ประหยัด ใช้ลมนิดเดียวเองนะ ใช้ตอนหาศูนย์นี่แหละ อันนี้คือบูชเดิมนะครับ ลองดูว่าตำแหน่งการปาดเนี่ยแม่นยำแค่ไหน ตรงที่เก่าทุกอย่างนะครับ ดู ปึ๊บ เนี่ยตรงที่เก่าทุกอย่างเลยนะ แม่นมากนะครับ เนี่ยเราเก็บงานนะผิว